สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ด้วยหลายๆ คอมเมนต์นะพี่น้อง ที่เม้นมาว่าอาการปวดท้องปวดแบบหลายปวดแฮงเลยแหละนะ แล้วก็เยี่ยวเป็นเลือด ฉี่เป็นเลือด ขี้นะ ขี้เป็นเลือด <laughs> หรือว่าอึเป็นเลือดนะพี่น้องเนาะ อันนี้เม้นมาถามว่ามันเป็นเพราะหยัง แล้วสิเอาหยังแก้นะ มื้อนี้อีสานบ่เจ้าบอกครับ นั่นคือเหตุเริ่มก่อโตที่สิเป็นริดสีดวงทวารนะ ริดสีดวงดาก <laughs> ช่วงนี้มันสิบ่ทันได้เป็นตุ่มเป็นก้อนหรือว่าเป็นงอนอยู่ดากนะพี่น้อง มันสิเป็นแบบอึเป็นเลือด ขี้เป็นเลือดก่อนนี่ นี่คือจุดเริ่มต้นเลยนะครับ มื้อนี้อีสานบ่เจ้าเอาสมุนไพรมาบอกพี่น้องง่ายๆ เฮ็ดตามเด้อ หายอีหลี 3 มื้อ ขอเวลา 3 วัน หายครับ แค่นี้บ่มีปัญหา เคยเห็นกันบ่ รู้จักกันบ่ หัวไชเท้า <laughs> ผู้ใดเป็นอาการที่ว่ามา ไปหามาแหมพี่น้อง ไปหามา แล้วก็เฮ็ดตามไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ เฮาล้างน้ำสะอาดแล้วนะพี่น้อง เฮาก็สิตัด ตัดแล้วก็หม่องฝานเปลือก ฝานก็ได้ บ่ฝานก็ได้เด้อพี่น้อง หม่องมันดำเฮาก็เอาออกหน่อยนึงเท่านั้นเองนะครับ แล้วเฮาก็หั่นเป็นท่อนนะ ท่อนบางเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็สิเป็นเปียงๆ จังซี่นะพี่น้องนะ บางๆ ซี่นะครับ แล้วเฮาก็เอาใส่ลงเครื่องปั่นนะพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปเลย เฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายก็ได้นะครับ เอาแต่สิสะดวกเฮ็ด เฮ็ดไว้ก็แช่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะครับ เติมน้ำลงหน่อยนึงเพื่อสะดวกในการปั่นนะครับ ก็ปั่นเลย เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาริน มาเทเอาน้ำหัวไชเท้านะครับ นะ ประมาณจะเกือบครึ่งแก้วนะครับ ประมาณจังซี่นะครับ อันนี้กลิ่นมันสิบ่ใคร่ บ่หอมเด้อพี่น้อง บ่หอม เป็นกลิ่นตุๆ <laughs> ก็สิอาจสิฝืนๆ แหน่นะครับ เรื่องกลิ่น แต่บ่เป็นหยัง เฮาเอาน้ำผึ้งผสมเพื่อความกิน เพื่อรส เพื่อกลิ่นที่ดีนะพี่น้องนะ ให้มันกินได้ กินแซ่บ คือว่าเฮาก็คน คนให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆ นะครับ เสร็จแล้วสิเป็นรูปนี่เลยนะพี่น้อง สีออกหอมนะ ปะที่นี่หอม คือเพิ่มความหอมขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็กินแซ่บกินง่ายอีกต่างหากนะครับ เฮาเฮ็ดตามสูตรเฮา 3 มื้อ ตามอาการที่กล่าวมา ฟินิชเลย วิธีการกินคือกินยามมื้อเช้าก่อนอาหาร แล้วก็ยามมื้อแลงเท่านั้นเอง ก่อนนอนนะครับ สองครั้งนะครับ คือสองครั้งนะครับ เช้ากับเย็น ตอนเช้ากินก่อนอาหาร ตอนเย็นกินก่อนนอน 3 วัน วันละสองครั้ง พวกไอ้อาการที่สิเกิดริดสีดวงดาก เซกูดบายแล้ว <laughs> เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งเด้อ ตำจอกบ่ล่ะ <laughs> นี่น้ำสมุนไพรหัวไชเท้านะครับ เป็นฟองฮ้ายกว่าฟองเบียร์ <laughs> เว้าเรื่องสมุนไพรนี่ มีอยู่ทั่วไปนะพี่น้องนะ เพียงแต่สิรู้กันบ่ว่าวิธีเฮ็ดวิธีทำแล้วมันแก้อีหยังเท่านั้นนะ คนสิรู้จักบ่เท่านั้นเอง <laughs> สูตรนี่เฮ็ดง่าย หาง่าย หายจริงนะครับ บ่เชื่อลองเบิ่ง สวัสดีครับ